สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Mare Jivari กันนะครับ quest กิจ Iktomi นะ ก็ได้เล่าว่าหลังจากที่เอนโจนะครับสืบข้อมูล Mare Jivari เนี่ยจากคินิชและอาเหาได้แล้ว เขาก็ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านหมอผี ที่นี่คนที่ไม่มี Sixth Sense นะครับจะถูกเรียกว่าพวกจิตทึ่มทื่อนะและถูกเมินด้วยความหล่อและตัวหนังสือที่ติดอยู่บนหน้าว่ายินดีช่วยเหลือผู้คนเอนโจก็เลยคิดหาทางช่วยชาวบ้านที่มีจิตทึ่มทื่อคนหนึ่งเอาไว้นะครับเขาได้มอบชิ้นส่วนของธนูปรมาจารย์หมอผีในตำนานซาฮัตให้กับเลอล่า หากเขาได้สัมผัสกับกระแสวิญญาณที่หนักหน่วงสักครั้งมันอาจจะปลุก Sixth Sense ในตัวของเขาขึ้นมาได้ เลอล่าเนี่ยก็เลยลองทำพิธีสื่อยานทิพย์นะครับกับวิญญาณของซาฮัต ทำให้ขวัญของเลอล่านั้นกระเจิงออกจากร่างนะครับแล้วเขาก็ไม่สามารถฟื้นคืนสติได้อีกโอโรรอนที่อยากจะช่วยเลอล่าจึงได้พาร่างของเลอล่านั้นมายังที่ผนึก ปราดคลั่งนะครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่มีกระแส วิญญาณนั้นเข้มข้นมากแต่ว่าที่นี่นั้นได้ผนึกนะครับจอมปราดที่บ้าคลั่งเอาไว้คนหนึ่งนะครับหลังผาหินด้วยนะ โอโรรอนคิดจะใช้ร่างของตัวเองนะครับที่มีช่องโหว่ในวิญญาณเนี่ยเรียกวิญญาณของเลอล่ากลับมาแต่สิทธลาลีก็ได้เข้ามาขวางไว้เพราะว่ามันอันตรายนะครับโอโรรอนก็เลยเรียกนักเดินทางมาเพราะรู้ว่าสิทธลาลีนั้นจะต้องเกรงใจแล้วก็คีบลุกต่อหน้านักเดินทางแต่ว่าไพมอนเองก็เห็นว่าวิธีการของโอโรรอนนั้นอันตรายเกินไปพวกเขาจึงทำพิธีสื่อวิญญาณนะครับ หรือบ้านเรานั้นก็จะเรียกว่าพิธีถามเมี่ยนั่นเองนะทุกคนพิธีถามเมี่ยนะครับเราอาจจะเห็นในบ้านเราก็ในหนังก็มักจะมีการใช้ข้าวสารบ้างเมล็ดถั่วบ้างหม้อบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย เออหรือว่าในหนังฝรั่งก็จะมีแบบก้อนหินหรืออะไรอย่างงี้นะครับ หรือที่เราเห็นบ่อยจริงๆก็คือจากการทอผ้านะเหมือนในหนังเรื่อง The Wanted นะครับ ที่จะมีการใช้กี่แห่งโชคชะตาเนี่ยในการทอผ้าออกมาแล้วบนผ้ามันก็จะมีเหมือนคำบอกใบ้นะครับจากสิ่งลี้ลับบอกอยู่อะไรอย่างนี้ ที่หมู่บ้านหมอผีที่นี่เองก็เหมือนกันนะครับเขาก็จะใช้วิธีถามเมี่ยเนี่ยกับกี่ทอผ้านะแล้วพวกเขาก็สามารถทอผ้าออกมาเป็นรูปของปรมาจารย์ซาฮัตได้นะครับเมื่อรู้ว่าเลล่านั้นพยายามจะสื่อวิญญาณทิพย์เนี่ยกับระดับปรมาจารย์ซาฮัตเลยเนี่ยสิทธาลีเลยสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนี้นะครับก็เลยไปสืบข่าวจากครอบครัวของเขา และพบว่าเลล่านั้นแอบไปพบกับเอนโจนะครับแล้วเอนโจก็ได้มอบของชิ้นหนึ่งให้กับเขาเนี่ย เมื่อทำพิธีถามเมี่ยเนี่ยจากวัตถุชิ้นนั้นเนี่ยก็พบว่ามันคือชิ้นส่วนของธนูของปรมาจารย์ซาฮัตนะครับที่มันแตกสลายในมัวจิวารีนั่นเอง เมื่อได้เบาะแสว่าคือ Mare Jivari นะครับ พวกเขาก็เลยทำพิธีถามเมื่อต่ออีกครั้ง จนได้รับแผนที่ทางเข้าของ Mare Jivari มา และในที่สุดพวกเขาก็สามารถสัมผัสถึงขวัญของเรร่าได้ สิทธลาลีจึงใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเผ่านะครับทำพิธีเรียกขวัญและทำให้เรร่านั้นได้สติกลับคืนมาในที่สุด พวกเขาก็พาเรร่านั้นไปให้หมอตรวจอาการนะครับ ก็พบว่าเรร่าในตอนนี้สามารถสังเกตเห็นร่างภาพลวงตาของสิทธลาลีได้ แท้จริงแล้วสิทธลาลีได้วางแผนว่าจะดักจับเอนโจนะครับ เลยวางแผนที่ของมัวเจวรี่นั้นทิ้งไว้แล้วก็แกล้งทำเป็นพากันออกมานะ แต่ว่าปรมาจารย์ด้านการหนีอย่างเอนโจนั้นก็สามารถรอดเงื้อมือของสิทธลาลีไปได้อย่างง่ายดายนะ และตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่าที่ตั้งของทางเข้ามัวจิวรี่นั้นมันอยู่ที่ไหน กลายเป็นการเปิดประเด็นใหม่ของนักเดินทางขึ้นมาอีกครับว่าจะมี World Quest ที่ยิ่งใหญ่รอเราอยู่นะ นอกจาก Dragonspine แล้ว สงสัยก็ต้องได้เดินทางไปที่ทวีปมาจิวรี่นี้ในภายภาคหน้า เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนนะครับ กองทัพเอบิสมันได้บุกนาธานนะครับ โดยพรั่งพรูออกมาจากทางของมาจิวรี่นี่แหละนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยฮีโร่ที่เก่งที่สุดของนาธานนะครับ และเก่งกว่ามาวิก้าก็คือเตน็อกผู้บ้าคลั่งนะครับ และปรมาจารย์หมอผีซาฮัตและผู้สืบทอดพลังของบาลังเคเพลิงหวนเบอร์กินะนะครับ พวกเขาก็ได้นำทัพไปบุกมาจิวรี่นะทุกคนนะ แล้วก็บุกเข้าไปจนถึงดินแดนอบิสได้เลยนะครับ สิทธลาลีนั้นได้อธิบายว่าพวกเขาสามารถเอาชนะสงคราม ห้าร้อย ปีได้ด้วยการระเบิดมิติอาณาจักรราตรีมาที่มาจิวรี่และได้เผาผลาญอสูรจนสิ้นนะครับ การเปิดมิติของอาณาจักรราตรีมายังโลกโดยตรงนั้น มันจะเผาผลาญอสูรได้อย่างไรนะครับ แน่นอนตามเนื้อเรื่อง เวยอบได้เก็บเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเอาไว้ในอาณาจักรราตรีนั่นเองครับ และเมื่อรวมกับพลังของเพลิงหวน พวกเขาก็เลยได้ใช้อัญเชิญไฟปฐมกาลนะครับ ในการจัดการกับกระแสบีดนั่นเอง แต่การอัญเชิญไฟปฐมกาลนะครับ ก็ต้องแลกด้วยการสังเวยชีวิตนะ ทั้งซาฮัตและเตน็อกนั้นก็ต่างต้องเสียสละตัวเองนะครับ และช่วยให้นาธานั้นเอาชนะเอบิสมาได้เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน หลังจากนั้นเมอร์เจอรี่นั้นก็กลายเป็นดินแดนรกร้างที่เต็มไปด้วยซากศพและเสียงโหยหวนและเปลวไฟที่ลุกโชน มันเป็นดินแดนที่อยู่ห่างไกลจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ มีเพียงแค่นักเวทบางคนเท่านั้นที่ยังอาศัยอยู่แถวนั้นนะครับ จนเมื่อ สามสิบ ปีก่อน ได้มีข่าวว่ามีเกิดสิ่งมีชีวิตสีดำขนาดเท่าภูเขาเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดทำให้ทวีปทั้งทวีปนั้นหายไปนะครับ หลังจากที่โมจาวรีหายไปที่นั่นก็สงบสุขผู้คนจึงเริ่มเข้าไปอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น เนื้อหาเกี่ยวกับมาจูรีนั้นก็ถูกอ้างอิงตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ แล้วนะครับ นักผจญภัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในเทวัตตอนนั้นก็คือสแตนลีย์นะทุกคนนะที่เมาแอหมดสภาพอยู่ในร้านเหล้า ความจริงแล้วเขาคือฮานอาชิบานนะครับคู่หูของสแตนลีย์นั่นเองเหตุการณ์ประหลาดสามสิบปีก่อนก็คือเหตุการณ์ตอนที่สแตนลีย์และฮานนั้นเดินทางไปยังมาจูรีนะครับ พวกเขาเรียกมันว่าสถานที่ไร้ซึ่งลมพัด แสดงให้เห็นว่าเซเลเทียและเหล่าเทวทูตนั้นมิอาจจะย่างกรายไปถึงมาจูรีได้นะครับสแตนลีย์ได้ช่วยชีวิตฮานเอาไว้จนเขานั้นถูกกลืนกินวิญญาณไปนะเออสังเกตเห็นว่าฮานนั้นบอกว่าเขาไม่สามารถจะเอาวิญญาณของสแตนลีย์กลับมานะ ฮานที่ไม่อยากให้ตำนานของสแตนลีย์นั้นถูกลืมนะครับหรือว่าต้องจบอย่างไร้ค่าเนี่ยเขาก็เลยใช้ชื่อของสแตนลีย์ต่อไปนะครับและออกเล่าขานตำนานของสแตนลีย์เพื่อให้ผู้คนนั้นจดจำนะครับแต่พอนานไปนานไปเขาก็แก่ลงใช่ไหมเขาก็ไม่สามารถจำเรื่องราวอะไรได้ดีเหมือนเมื่อก่อนครับเรื่องราวของสแตนลีย์ก็เลยผสมปนเปเข้ากับเรื่องราวของเขาเอง การเดินทางของสแตนลีย์นั้นเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดนักผจญภัยวัยรุ่นนะครับรุ่นใหม่ๆขึ้นมามากมายแต่ว่าเขานั้นกลับละอายแก่ใจทุกคนเขาที่ไม่สามารถออกผจญภัยได้แล้วก็ได้แต่แต่งเรื่องโกหกไปวันๆนะครับจนสิ้นหวัง เวนติจึงได้เห็นความจริงว่าแม้แต่ในความทรงจำของฮานส์เองสแตนลีย์เองนั้นก็ได้ตายไปแล้วนะเขาจึงได้ขอความทรงจำของสแตนลีย์นั้นจากฮาน แล้วก็กลายร่างเป็นสแตนลีย์ ในตอนนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าตอนนั้นพี่อะงงกับฉากนี้มากนะครับแต่พอเราเล่นมาถึง quest นาฐานเนี่ยพี่ถึงได้เข้าใจทุกคนขอวิญญาณสแตนลีย์จากความทรงจำของนายหน่อยทุกคนแล้วเขาก็เอาความทรงจำนั้นนะครับมาสร้างเป็นสแตนลีย์ในร่างที่มีชีวิตชีวาขึ้นมานั่นเองทุกคนแล้วเขาก็คืนมันกลับสู่กระแสเลไลน์นั่นเองครับมันคล้ายกับ quest ของนีเพก้าเลยนะทุกคนนะใน quest ของชิโลเนนนั่นเองครับและนั่นมันก็ทำให้ฮานนั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งการเสียสละของสแตนลีย์นั้นอาจจะไม่ได้ช่วยแค่ฮานส์เท่านั้นนะครับแต่เขาอาจจะช่วยทั้งเทวัตไว้ได้ทุกคนเออเพราะว่ามันมีปีศาจตัวดำขนาดใหญ่เท่าภูเขานะครับ เคลื่อนไหวอยู่ในนั้นนั่นเองนะ แต่สุดท้ายนะครับพวกเขาก็สามารถผนึกจนทำให้ทวีปมอเจวารีนั้นหายไปจากเทวัตได้นะทุกคนนะกลายเป็นดินแดนที่ถูกตัดขาดออกไปจากโลกเทวัตเลยนะครับ จากแผนที่เราจะเห็นสัญลักษณ์โฮมาบนเกาะเล็กๆทุกคนมันแสดงให้เห็นถึงว่ามันมีประตูมิติอยู่ครับโฮมามันแสดงถึงประตูสู่โลกแห่งความตายเนาะ แสดงว่าเราสามารถที่จะไปยังมอเจวารีผ่านประตูมิติเล็กๆบนเกาะนั้นได้นั่นเองนะครับ ทำไมพวกอบีสถึงบุกนาฐานมาจากทางมอเจวารีทุกคน เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนเนี่ยมันได้มีคณะดนตรีที่ชื่อว่า The Wanderer นะครับซึ่งมีสมาชิกเป็นพวกจอมยุทธจากทั่วทั้งแถวัดนะมารวมตัวกันนะครับรวมทั้งตัวของสมาชิกของ ตระกูลลอเรนซ์ของมอนโดด้วยนะทุกคนนะที่ไม่พอใจในความเผด็จการของตระกูลนะเนาะ พวกเขานั้นเคยเดินทางไปยังมอร์จวรีด้วยนะครับและได้บรรเลงดนตรีให้กับเหล่าศัตรูฟังนี่ในเรื่องมันบอกว่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมาที่มอนโดแล้วก็เข้าร่วมปฏิวัติกับเวเนซ่านะ เรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าที่มอร์จวรีนั้นมันยังมีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ทุกคนแล้วมันก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นศัตรูกับมนุษย์ด้วยครับการบรรเลงดนตรีของคณะ The Wanderer นั้น คงไม่ใช่การเล่นกีตาร์นะพี่คิดว่ามาเขาพวกเขาคงจะบรรเลงมันด้วยเพลงดาบนะเป้งปังเป้งปังแน่นอน ในช่วงเวลานั้นนะครับมันจะเป็นช่วงของประมาณปลายๆของยุคสหพันธรัฐโอชคานาแลนด์ทุกคนประมาณพันปีก่อนใช่ไหมแสดงให้เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยพวกมังกรเองก็โดนกำราบโดนกำจัดไปจนหมดแล้วทุกคนมันเหลือแต่พวกซอเรียนแล้วนะครับแต่ว่าทำไมที่มอร์จูวารีนั้นกลับยังมีศัตรูของมนุษย์แอบแฝงคลืบคลานอยู่ เนื้อเรื่องของนักเวทราวาวอลเกอร์นะครับได้กล่าวว่ามันเป็นดินแดนทวีปที่สร้างขึ้นจากเถ้าถ่านที่ลุกเป็นไฟนะดินแดนแห่งลาวานะครับและเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีนกฟินิกซ์นั้นอาศัยอยู่ เมื่อเรานึกภาพนกฟินิกซ์อ่าเราก็อาจจะนึกถึงวิหกเพลิงนะครับ แต่ในเกนชินเราเคยเจอตำนานนกสายฟ้ามาแล้ว <laughs> เออที่เศษเสี้ยวของมันนั้นก็ให้กำเนิดค้างคาวออชนิดสายฟ้าขึ้นมา เราคงไม่ได้เห็นตัวนกเป็นๆหรอกเราก็จะได้เห็นออชนิดสายฟ้า แน่นอนว่าในมาจูรีนั้นเราก็คงจะได้เจอกับออชนิดธาตุไฟ เออคงไม่ได้เห็นหรอกฟินิกอะคงจะเจอนี่แหละออชนิดธาตุไฟสักหนึ่งตัวนะครับเมื่อพูดถึงดินแดนเถ้าถ่านที่ลุกเป็นไฟนะพี่เนี่ยก็นึกถึงดินแดนสีดำแดงครับที่มังกรเกสโคนั้นมันเดินทางไปแล้วก็อาศัยอยู่ก่อนที่จะมาบุกนาฐานทีแรกอะพี่ก็สงสัยว่าถ้าเป็นนรกเฉยๆที่ผ่านมาเขาก็ใช้แค่คำว่าดินแดนแห่งความมืดเออดินแดนสีดำดินแดนแห่งความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดินแดนที่ไร้แสง แต่ทำไมเขาชอบพูดว่าดินแดนสีแดงและดำในนาฐานครับทุกคนครับมันทำให้พี่นึกขึ้นมาได้ว่าเกสโคเนี่ยมันออกไปนอกโลกก็เพื่อไปเอาไฟปฐมกาลมาจากร่างของจักรพรรดิมังกรไฟนะครับที่มันตายแล้วแน่นอนครับว่าจักรพรรดิมังกรอย่างเอเพปนั้นมันตัวใหญ่มากทุกคนจนสามารถเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตได้ หรือความจริงแล้วดินแดนสีดำแดงมันอาจจะไม่ใช่แค่ดินแดนที่อยู่ในนรกเฉยๆแต่มันอาจจะเป็นร่างของจักรพรรดิมังกรที่ตายไปแล้วก็เป็นไปได้ครับดินแดนที่พวกมังกรนั้นรักที่จะอาศัยอยู่แม้ว่ามันจะอยู่นอกโลกดินแดนที่สามารถให้กำเนิดนกฟินิกซ์ได้หรือว่ามอร์โจรีนั้นจะเป็นร่างของจักรพรรดิมังกรไฟนั่นเองขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ